พอดีเราเห็นโฆษณาใน Facebook เลื่อนไปเรื่อยๆก็เจอ ก็เลยสนใจ ตอนแรกเราดูไปแล้วเราก็ไม่สนใจเรื่องของเรื่อง เพราะมันก็ถือว่าเปิดหน้าต่างก็ได้ พอดีว่าไหนจะติดเครื่องฟอกอากาศแล้ว ก็เลยว่า เออ มันมีเติมอากาศเข้ามา เราก็แทนที่เราจะต้องเปิดหน้าต่าง เพื่อที่ว่านกมั่งอะไรมั่งเข้ามา ติดเครื่องนี้มันได้อากาศเหมือนกัน ก็เลยว่าเราลองดูดีกว่า พอลองเครื่องแรกปุ๊บในห้องนอนเราถือว่าโอเคเลย นอนได้สบายขึ้น มีอากาศได้ดีขึ้น เราก็เลยมาติดข้างล่าง เพราะว่าเราก็อยู่ข้างล่างบ่อยเหมือนกันแต่เป็นห้องแอร์ เริ่มจากการที่ว่าเหมือนกับอากาศไม่ค่อยเพียงพออะแล้วก็ออกซิเจนไม่พอ ก็เลยพอดีเห็นโฆษณา ก็เลยเออสนใจว่ามันช่วยอะไรได้มั่ง แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเออลองติดต่อดู ก็เลยว่าเออสนใจว่ามันน่าจะช่วยในปัญหาเหล่านี้ได้ ว่าอากาศมันจะได้ถ่ายเทนิดๆ ต้องเปิดกระจก ได้ค่ะ ถือว่าช่วยได้เต็มที่เลย เพราะว่าดูจากที่ว่าเรานอน เวลาเราเปิดเครื่องอะอากาศมันเข้ามาแล้วเรานอนได้สบายขึ้น จากที่ว่าเหมือนกับต้องคอยตกใจตื่นกลางคืนเหมือนหายใจไม่ค่อยออก เราก็ดีขึ้นมากเลย ก็เลยทำให้ต้องติดหลาย ๆ ตัวหลาย ๆ จุด เพื่อที่ว่าให้มันกระจายอากาศ ถ้าแลกกับคล้ายๆสุขภาพก็คุ้ม เพราะว่าบ้านถ้าเราเจาะไปเราก็ยังซ่อมแซมได้ แต่ถ้าสุขภาพเราเสีย มันมันก็ยากที่จะกู้กลับคืนมาได้ของสุขภาพ ก็เลยว่าเออเจาะไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปกแปะแก้ไขได้ทีหลัง แต่ว่าก็ยังคุ้มกว่าที่จะไม่ได้ติด